ฮ่าวันนี้อากาศดีจังฮะเอ๊ะ อะไรขยับดุกดิกดุกดิกอยู่ในน้ำกันนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นหนอนนี่นะกำลังตกน้ำดิ้นขอความช่วยเหลือด้วยอะโอ้อุ้ยทำไงดีฮะทำใจดีๆไว้ก่อนนะหนอนฉันมาช่วยแล้วมาแล้วเฮ้ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้น ฮึบ เฮ้
นายทำอะไรนะพึ่ง งำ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 อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ยโถเอ้ยฉันบินมาแล้วนึกว่านายกำลังตกน้ำนะสิก็เลยรีบมาช่วย เฮ้ยโล่งอกที่ไม่เป็นอะไรนะ
อ๋อ เพราะแสงอาทิตย์ส่องมา ก็เลยเห็นเงาของฉันในน้ำนะสิ ดีที่ปีกนายไม่เปียก ไม่งั้นกลายเป็นนายตกน้ำแทนแน่ แต่ก็ขอบใจนะพึ่ง
เอ๊ะทำไมมันเห็นเป็นแบบนี้นะ โห อุ้ยนี่เจ๋งจังเลยอ่ะ อ้าว น้องๆมาแล้วเหรอครับสวัสดีครับ เนี่ยพี่ข้าวนะกำลังดูภาพพวกนี้อยู่เลยครับเอ้ย นี่ครับ มีใครเห็นภาพเนี้ยมันกำลังเคลื่อนไหวบ้างครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่า เป็นภาพนี้ล่ะครับ ดูซิวงกลมมันสีอะไร มองเห็นว่ามันมีหลายสีเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆดูภาพนี้ใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงกลมเนี่ยมันมีอยู่สีเดียวครับ ก็คือสีครีมครับ อันต่อไปดีกว่า แล้วถ้าเกิดว่าเป็นภาพนี้ล่ะครับ น้องๆเห็นเป็นภาพอะไรบ้าง อืม บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเห็นเป็นแจกันนะครับ แต่บางคนบอกไม่ใช่ไม่เห็นแจกันเลย แต่เห็นเป็นหน้าคนต่างหาก โอ้สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ภาพลวงตาเหล่านี้ครับ เออสงสัยกันไหมครับว่า โอ้ภาพลวงตาเนี่ยทำไมมันถึงหลอกเราได้ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง น้องๆสงสัยเหมือนเพื่อนๆทั้งบ้านเหล่านี้ไหมครับ
ผมมีคำถามว่าเราอะสามารถสร้างภาพลวงตาใหม่ขึ้นมาเองได้ไหมคะ
สมองของเราสามารถเอาชนะภาพลวงตาได้หรือเปล่าคะ
สัตว์ก็เห็นภาพลวงตาเหมือนกันรึเปล่าครับ
โอ้โห มีแต่คำถามที่ น่าตื่นเต้นน่าสนใจจังเลยอะครับ ถ้าเราสงสัยเนี่ยเราก็ต้องไปหาคำตอบกันใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยมันธรรมดาไป เดี๋ยวพี่ข้าวเนี่ยไปหาที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้ เล่าเรื่องภาพลวงตาให้น้องฟังดีกว่าครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย บรรยากาศอย่างเงี้ยค่อยเหมาะกับการเล่าเรื่องภาพลวงตาหน่อยนะครับน้องๆ โอ้ฮ่าพร้อมแล้วครับ มี prop ด้วยวันนี้ Optical Illusion หรือว่าภาพลวงตานะครับ มันคือภาพที่สามารถหลอกตาเราได้ครับน้องๆ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยรับรู้ภาพเนี่ยผิดไปจากความเป็นจริง ซึ่งปกติแล้วนะครับ สิ่งที่ตาเราเนี่ยมักจะมองผิดภาพผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงขนาดแล้วก็สีครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกเกี่ยวกับภาพลวงตานะครับ พี่ข้าวว่าเรามาทำความรู้จักภาพลวงตากันให้ดีขึ้นกันดีกว่าไหมครับ เรามาเริ่มกันจากภาพนี้เลย น้องๆเห็นเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนนี่ไหมครับ น้องๆคิดว่าสองเส้นนี้มันขนาดเท่ากันไหมอ่ะ อ่าคิดไว้ในใจนะ มาดูกัน เดี๋ยวพี่ข้าวนั้นจะแยกสองเส้นนี้มันออกมา อ่าเส้นสองเส้นนี้มันขนาดเท่ากันนี่นะ มีใครเห็นว่ามันไม่เท่ากันตอนแรกบ้างครับ มีใครโดนหลอกบ้างเนี่ย <laughs> มาดูภาพต่อไปกันนะครับ อ่าภาพนี้น้องๆเห็นเป็นยังไงบ้างครับ มันมีเส้นยาวๆใช่ไหมครับ แล้วก็มีเส้นปะเล็กๆเต็มไปหมดเลย มีใครเห็นว่าเส้นเนี่ยมันโยเยไปมาบ้างครับ อืม งั้นเดี๋ยวพี่ข้าวเนี่ยลองเอาเจ้าเส้นปะเล็กๆเนี่ยมันออกไปดีกว่า เอ้าเส้นมันไม่ได้โยเยนี่นะ มันก็เป็นเส้นตรงปกตินี่ครับ <laughs> โดนหลอกอีกแล้วหรือเปล่า ไปดูภาพต่อไปนะครับ อ่าคราวนี้ มองไปที่เส้นสีขาวสองเส้นครับน้องๆ เอขนาดเท่ากันไหมเนี่ย เอานะ ปึ้ง อ่าสองเส้นนี้มันขนาดเท่ากันนะครับ มีใครมองว่ามันไม่เท่ากันในตอนแรกบ้างฮะโดนหลอกแล้วนะ ยังไม่หมดเท่านี้ครับ ยังมีภาพต่อไปอีก มันคือนี่เลย เห็นวงกลมสีดำๆด้านในไหมครับ จ้องไปที่วงกลมด้านในตรงกลางนะครับ ของทั้งสองภาพนี้ครับน้องๆ เอ๊ะวงกลมเนี่ยมันขนาดเท่ากันหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวพี่ข้าวจะลบวงกลมที่มันอยู่รอบๆออกไปให้หมดเลยนะครับ ตึ้ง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  เอ้าเจ้าวงกลมทั้งสองอันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีขนาดเท่ากันนี่นา แล้วทำไมตอนแรกเรามองว่ามันดูไม่เท่ากันนะ มาถึงเกมสุดท้ายครับ อันนี้นะครับเราจะต้องมาเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ อ่ายกนิ้วชี้ขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับสองข้างเลยแล้วก็ทำแบบนี้ครับน้องๆอ่าแบบนี้นะกางนิ้วชี้ออกแล้วก็เอาตาของเราเนี่ยครับมองไปที่ปลายนิ้วชี้ทั้งสองข้างนะครับพร้อมยังจ้องไปเลยนะ แล้วจากนั้นจะค่อยๆขยับนิ้วชี้เข้ามาตรงกลางครับ ค่อยๆนะ ตายังมองไปที่ปลายนิ้วชี้นะ เฮ้ยมีใครเห็นเหมือนพี่ข้าวบ้าง นิ้วชี้มีนิ้วงอกขึ้นมาอีก เฮ้ยมีใครเห็นเหมือนพี่ข้าวบ้าง อ่าภาพที่เราเห็นไปทั้งหมดนะครับกับการสาธิตที่พี่ข้าวชวนน้องๆเล่นเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับมันก็คือภาพลวงตาทั้งทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสามารถเกิดได้หลายรูปแบบเลยละครับน้องๆอย่างภาพที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยนะครับมันคือภาพลวงตาจากเส้นครับน้องๆเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตาของเราเนี่ยมีความสามารถในการมองเส้นที่จำกัดครับ อย่างภาพแรกเนี่ยนะครับที่มันมีเส้นทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้โดยปกติแล้วนะครับสมองของเราเนี่ยมักจะตีความว่าสิ่งที่เป็นแนวตั้งเนี่ยมักจะมีความยาวหรือว่ามีความสูงนะครับทำให้เราตีความไปว่าเส้นในแนวตั้งเนี่ยมันจะยาวกว่าแนวนอนนั่นเองครับ ทีนี้มาที่ภาพที่สองนะครับที่เป็นเส้นยาวๆแล้วก็มีเส้นประเล็กๆเต็มไปหมดเนี่ย ที่มันหลอกตาเราให้เรารู้สึกว่าเส้นตรงกลางเนี่ยมันเอียงโยเยไปได้ก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเส้นปะเนี่ยนะครับมันไม่ตรงครับมันเอียงอยู่เห็นไหมครับมันก็เลยหลอกตาเราว่าไอ้เส้นที่เป็นแกนตรงกลางเนี่ยมันเอียงโยเยไปด้วยนั่นเอง ภาพต่อมาครับที่เป็นภาพรางรถไฟนะครับแล้วก็มีเส้นสีขาวสองเส้นที่น้องๆอาจจะเห็นว่าเส้นสีขาวสองเส้นเนี่ยมันยาวไม่เท่ากันนั่นก็เป็นเพราะว่ารางรถไฟเนี่ยนะครับมันลู่เข้าไปครับจากที่มันจะกว้างแล้วก็เป็นแคบๆแบบนี้นะครับ พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หลอกตาเราว่าเส้นสีขาวที่อยู่ข้างบนเทียบกับรางรถไฟแล้วเนี่ยมันเลยกว้างกว่าเส้นสีขาวที่อยู่ข้างล่างนั่นเองครับ ส่วนภาพที่สี่ที่เป็นวงกลมนี่นะครับมันเป็นภาพลวงตาอีกประเภทหนึ่งครับเราเรียกมันว่าภาพลวงตาที่เกิดจากสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ การที่น้องๆเห็นวงกลมตรงกลางนะครับมีขนาดไม่เท่ากันเพราะว่าโดนล้อมด้วยวงกลมรอบๆที่คนละขนาดเนี่ยนะนั่นก็เป็นเพราะว่าพอวงกลมตรงกลางเนี่ยโดนล้อมด้วยวงกลมขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเจ้าวงกลมขนาดใหญ่เนี่ยมันหลอกตาเราครับว่ามันบีบให้เจ้าวงกลมตรงกลางเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าวงกลมอีกอันหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนตอนที่พี่ข้าวให้น้องๆเนี่ยเล่นขยับนิ้วเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการที่ตาเราเนี่ยมองภาพได้จำกัดนั่นเองครับน้องๆตอนที่เราขยับนิ้วเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยนะครับตาของเราเนี่ยมันโฟกัสอยู่ครับน้องๆและการโฟกัสของตาเราเนี่ยครับทำให้เกิดการมองเห็นที่ผิดพลาดแล้วก็ทำให้เกิดมีนิ้วโผล่ขึ้นมาตรงกลางนั่นเองครับ แล้วอะไรที่ทำให้เราเห็นภาพลวงตา แล้วทำไมภาพเหล่านี้ถึงหลอกตาเราได้ อ่า พี่ข้าวเฉลยให้ก็ได้ นั่นก็เป็นเพราะการทำงานของอวัยวะสองอย่างในร่างกายของเรานั่นเองครับ นั่นก็คือตาแล้วก็สมองนั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับ การที่เรามองเห็นภาพต่างๆได้ มันเริ่มจากการที่ตาเราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลตรงนี้ผ่านกระแสประสาทนะครับ จนมันวิ่งไปส่งไปที่สมองครับ สมองของเราเนี่ยก็จะเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาประมวลเป็นภาพ โดยการเปรียบเทียบข้อมูลนั้นกับข้อมูลก่อนหน้าที่เคยเห็นภาพมาแล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ เพื่อประมวลว่าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยภาพภาพนั้นมันคืออะไร และก็อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่บางครั้งนะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อย่างเช่นตาเรามีข้อจำกัดในการมองเห็นหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นขณะที่เรากำลังมองอยู่เนี่ยครับทำให้สมองเนี่ยเกิดการตีความผิดเพี้ยนไปจนกลายเป็นภาพที่แตกต่างไปจากความเป็นจริง ซึ่งเราเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าภาพลวงตานั่นเองครับ แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติครับน้องๆ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ
มาทายกันหน่อยสิว่าในภาพนี้มีหนอนซ่อนอยู่ตรงไหน คำตอบก็คือ ตรงนี้ ไหน ใครทายถูกกันบ้าง ตาดีมากๆ ต้องยกนิ้วให้เลย
อ่านี่นี่นี่เติมสีตรงนี้กันอีกหน่อยจะได้เหมือนจริงนะ อืม ตรงนี้เหรอจ๊ะพึ่ง ได้เลยได้เลย อืม ว้าว
สุดยอด ภาพลวงตาที่เราวาดเนี่ย เหมือนจริงมากๆเลย
ใช่เลยล่ะ สมกับที่วาดกันมาตั้งนานเลยเนาะ อืม ใช่ งั้นเสร็จแล้วเราไปปิกนิกกันดีกว่าจ้ะ ฉันเอาน้ำหวานกับของกินอร่อยๆมาเพียบเลยล่ะ อืม จะได้หายเหนื่อย เอาสิ ไปกันเลยไป อืม จะมีใครผ่านมาเห็นแล้วตกใจไหมนะ
โอ้วันนี้เราไปไหนกันดีครับหัวหน้า
ไปเล่นน้ำที่แม่น้ำกันดีกว่าไปไป
ทุกคนหยุดก่อน
อะไรล่ะ เว้ยนี่มันเหวนี่นา
น่าน่าน่ากลัวจังเลยครับหัวหน้า
เฮ้ยพวกแกรีบเดินไปเร็วๆสิชักช้าแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงปะโท ไม่นะ
หัวหน้า หัวหน้า
เฮ้ยพวกแกปล่อยฉันเถอะไม่อย่างนั้นได้ตายกันหมดแน่ๆ
หัวหน้าครับ
อะไรอ่ะ เอ้ย ไม่มองดีกว่า น่ากลัว น่าเกลียดอ่ะ ทำอะไรกันก็ไม่รู้
อ้าว เฮ้ยหืมพวกแกเล่นอะไรเนี่ยเอาซะเอาแหมเอาซะฉันเคลิ้มไปด้วยเลยเฮ้ยเขินนะไปดีกว่ารีบเดินไปเพนพวกเรา
หัวหน้า จากเราไปซะแล้ว
เชื่อหรือเปล่าว่าของเหลวปริศนาในแก้วสองใบนี้ สามารถทำให้เกิดภาพลวงตาได้อย่างน่าทึ่งเลย เอา สงสัยละสิว่าจะทำได้ยังไงมามาเดี๋ยวจะทำให้ดู เตรียมแก้วเปล่ามาหนึ่งใบ เอากระดาษที่มีลูกศรไปวางไว้ข้างหลังแบบนี้ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าลงไปเลย ว้าวว้าวลูกศรเปลี่ยนฝั่งแล้ว ไหนลองดูรูปลูกศรแบบที่สองสิ โอ้โห ลูกศรก็เปลี่ยนฝั่งเหมือนกัน ยังไม่หมดนะครับเตรียมแก้วที่มีน้ำสีน้ำเงินกับสีแดงมาวางไว้ข้างๆกันแบบนี้ เอาแก้วเปล่ามาวางไว้ตรงกลางแล้วเทน้ำลงไป อะเจ้ยดูสิน้ำสีแดงกับน้ำสีน้ำเงินสลับฝั่งกันซะแล้ว ยังยังไม่หมดนะครับคราวนี้มาสนุกกับของเหลวสีเหลืองกันบ้าง เตรียมแก้วจิ๋วขนาดเล็กมาหนึ่งใบแล้วหย่อนแก้วใบเล็กลงในของเหลวสีเหลือง จากนั้นหนึ่ง สอง สาม ว้าวแก้วหายไปแล้วครับเป็นไงเหมือนมีเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะ
อ่าภาพลวงตาเหล่านี้เป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการหักเหแสงเมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งที่มีความหนาแน่นต่างกันทำให้ทิศทางของแสงเปลี่ยนไป ในการทดลองที่หนึ่งและการทดลองที่สองเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการหักเหแสงผ่านของเหลวซึ่งก็คือน้ำเปล่าดวงตาของเราจะมองเห็นได้เพราะแสงตกกระทบกับสิ่งต่างๆแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเมื่อเรามองวัตถุผ่านแก้วแสงต้องเดินทางผ่านตัวกลางหลายตัวทั้งน้ำและแก้วที่มีความโค้งเว้าทำให้แสงเกิดการหักเหเปลี่ยนทิศเราจึงเห็นภาพลวงตาสลับซ้ายขวา ส่วนในการทดลองที่สามเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการหักเหแสงผ่านของเหลวซึ่งก็คือน้ำมันที่เราเห็นแก้วจิ๋วหายไปราวกับล่องหนเป็นเพราะค่าดัชนีการหักเหแสงของน้ำมันพืชกับแก้วจิ๋วมีค่าใกล้เคียงกันมากทำให้เรามองเห็นแก้วจิ๋วในน้ำมันพืชไม่ชัดเจนแก้วจิ๋วจึงเหมือนล่องหนได้นั่นเองครับ
รู้ไหมว่าฉันคือใคร ฉันอยู่ที่อินเดีย ฉันมีอายุมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ ปีแล้ว ฉันได้ชื่อว่าเป็นภาพลวงตาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบ ฉันก็คือรูปปั้นนูนต่ำที่อยู่ในวัดอาราวเตศวรในอินเดีย ถูกแกะสลักขึ้นมาเมื่อราวๆ แปดร้อยห้าสิบ ปีก่อน และได้รับการยอมรับจากนักประวัติศาสตร์ศิลป์และนักวิทยาศาสตร์ด้านการมองเห็นว่าเป็นศิลปะภาพลวงตาที่เก่าแก่ที่สุด โดยสามารถมองเห็นได้เป็นทั้งภาพช้างและวัวกระทิง
น้องๆลองดูภาพที่พี่ข้าววาดภาพนี้นะครับ นี่เห็นเป็นบันไดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าพี่ข้าวเนี่ยกลับหัวภาพนี้แล้วล่ะก็ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพมันเหมือนเดิมเลยใช่ไหมล่ะครับเออน่าทึ่งไหมล่ะ มีอีกภาพหนึ่งครับอยากจะโชว์ให้ดู เอ๊ะแบบนี้น้องๆเห็นเป็นยังไงบ้างครับ อ่ะ ก็เห็นเป็นบันไดเอียงๆใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ข้าวทำแบบนี้ล่ะครับน้องๆ พอทำแบบนี้มันก็กลายเป็นภาพสามมิติแล้วบันไดก็ตรงขึ้นมาเลยโอ้โห เจ๋งไปเลยเนาะ นอกจากนี้นะครับภาพลวงตาเนี่ยยังเอามาสร้างเป็นนวัตกรรมต่างๆได้มากมายเลยอย่างเช่นการ์ตูนแอนิเมชันภาพโฮโลแกรมหรือว่าสื่อสามมิติต่างๆครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับภาพลวงตาเนี่ยยังมีเห็นในธรรมชาติด้วยนะเป็นการวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆครับเพื่อปรับตัวให้มันอยู่รอดโดยพวกมันเนี่ยจะอำพรางตัวเองให้กลมกลืนกับธรรมชาติครับอย่างเช่นเจ้าหมึกนกฮูกงูแล้วก็กิ้งก่านะครับมันสามารถที่จะ ปรับตัวเองของมันให้คล้ายคลึงกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็อำพรางตัวเข้ากับธรรมชาติครับ จากภาพลวงตาที่เราเห็นอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับสามารถถูกนำมาพัฒนาต่อยอดได้หลายอย่างเลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรจะหยุดเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับเพราะว่ามันมีเรื่องน่าทึ่งแล้วก็เรื่องสนุกๆซ่อนอยู่อีกเพียบเลยละครับทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวเกี่ยวกับภาพลวงตาที่พี่ข้าวนำมาฝากน้องๆนะครับและถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยากรู้แล้วก็สามารถส่งคลิปมาถามพี่ข้าวได้ทาง Facebook Fanpage รายการคิดวิทย์นะครับพี่ข้าวเนี่ยจะรีบไปหาคำตอบแล้วก็มาเล่าให้น้องๆฟังอย่างสนุกๆแบบนี้แน่นอนครั้งหน้าครับ
ได้ขนมอร่อยอร่อยมาก็ต้องเอาไปฝากน้องผีเสื้อสักหน่อย <laughs> ได้จีบวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> มา อะไรเนี่ย น้อยเจ้านกฮูกคิดจะมารังแกน้องผีเสื้อของฉันเหรอเฮ้ย แกได้เจอดีแน่ นี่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 หืมหยุดนะเจ้านกฮูกตัวร้ายเฮ้ยน้องผีเสื้อไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่หมึกมาช่วยแล้วอย่า
ฮิปีกฉันสวยใช่ไหม เอ๊ะ ว้าย
โอ้ย
อะไรกันเนี่ยตกใจหมดเลย
ฮะโถเอ้ยเอเลี่ยนหมึกนี่มันผีเสื้อกลางคืนเพื่อนของฉันต่างหากเขามีปีกเลียนแบบตานกฮูกไว้ป้องกันนักล่าต่างหากล่ะ
อืมฉันตกใจอ่ะเลยตีไปเต็มแรงเลยขอโทษนะ
เฮ้ยเออแต่แรงขนาดนี้น่าจะเป็นนักล่าเองซะมากกว่าแงกอีกทีเฮ้ย
ปูดเลย